ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ไกด์เขาเสียนะครับ
แต่ว่าแต่ว่าไม่ใช่ป่าผมนะไอ้
เรือคนอื่นนี่กล้าถูกนะครับแต่ของไอ้ไว้นี่กล้าแปลงที่สุดนะครับดูเรือก่อนดูเรือดูเรือให้ก่อน
พ่อไม่ต้องกลัวเนอะลูกพ่ออยู่กับผม
เออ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  ไม่ต้องเสียใจ หมอกินกินยากระตึงหายโรคนี้ไม่ได้มันอยู่ได้แล้วเข้าใจก่อน
ครอบครัวพาเย้อตัวนะครับ
เนี่ยโอ้โห วันนี้วันนี้หืม
อะไรฮะ
แต่คืนกินเหล้าเงินเหล้าแดง
ผมว่าครอบครัวพี่กับหูอยู่
อ่างเก็บน้ำแม่เมยเป็นของ
ตอนนี้ได้วิตามิน เยอะมาก
พี่พี่เต็มไม่ใช่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพาเย้อครับวันนี้เราเปิดกันแบบแปลกกันหน่อยครับวันนี้เราอยู่กันที่บนเรือนะครับวันนี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำแม่เมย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 วันนี้ไอ้ไว้จะเข้ามาวันนี้ไอ้ไว้มาแข่งขันตีเหยื่อปลอมเหมือนบรรยากาศแต่เช้านะครับที่ได้หันไปนะครับกาสำหรับนะท่านไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพาเย้อช่องตกปลาที่แบบทุกท่านไปตกปลาพร้อมกับการ
ฟู่
ร้องเพลง
ร้องเพลง
วันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเป็นทางการครับวันนี้ขอบคุณไอเอก เอ บี Fishing กันด้วยครับสลับเหยื่อดีๆวันนี้ตี้เฮ้ยไอ้ไว้มาลองฟู่ลองหมานลองกันดูตอนนี้เราก็อยู่บนเรือนะครับซึ่งจะคำว่าครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่ไอ้ไว้มาตีเหยื่อเนาะเป็นห้องใหญ่อะบักเกยสักเตือนนะครับถ้าไข่ไข่หุ้นใจไอ้ไว้ไว้แบบแรกตีเหยื่อสักเตือนนะครับเนาะเรือนี่ก็เป็นเรืออันน้อยนะครับ นี่นะครับทางก็เริ่มตีมาฟู่นะเริ่มเก่งแล้วนะเริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้ว เอ๊ะ นะ เนี่ยวันนี้ภาพอาจจะโคงเคงโคงเคงนะครับเพราะวันนี้เราได้รับสนับสนุนเรือจากบริษัทปุงลิง <laughs> ปุงลิงฟิชชิ่งนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กลางน้ำเอ้าเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าครับซึ่งวันนี้น่าที่จะได้หาครับวันนี้เราก็มาเจอพี่ๆนะนะช่องตกปลาหลายช่องกันเลยทีเดียวแต่ตอนนี้คือเราต้องทำแก่แข่งขันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวรอบมาตอนนี้เราก็มาสัมภาษณ์ดีกว่าและวันนี้ไอ้ไว้ก็มากับน้าไอ้
เอ๊ะกล้องอยู่ไม่อย่าง
น้า
มันปุงลิง
เดี๋ยวมันจะปุงลิงเพราะว่าเรือเขาน้อยนะครับไปเขาไปลุยกันดีกว่าเนาะ
ไป
ไป
กล้องมุมแรงคนนะได้ไปได้
ไม่ได้แล้ว แต่เขาเป็นมือใหม่ ไอ้มันตีเหยื่อโด่งนะอยู่โด่ง
ข้างล่างแล้วเนี่ยมันเข้าไม่ไหว
โอ้ มึงเนี่ย
มาเลย
อ่ามาละ
เก็บไปเรื่อย
นี่หมอตอนนี้หมอ
ๆเราต้องดูน้ำ
ตัวเขาก็ที่ที่เขาได้กันเลยแอ้ก็จะตีสุ่มแจกเลย บรรยากาศแล้วกัน นี่ออโต้เนาะ
อืม มีวนอยู่ตรงนี้ วนตรงนี้ดีกว่า
โอ้โหเลยวะ ไอ้กับโค้งเหมือนนะไอ้กับตีซุ่มด้วยนี่ ปลาอยู่ไหน เย้ไว้เขาพาอยู่ที่เก้า เรือปุกแล้ว ไหน ตอนนี้เขาตีมาสักพักแล้วนะครับเหยื่อก็คือตัวนี้ยังยังแบบยังยังแบบกัดเลยนะครับเนาะ เกาะมูเฮากับทีมงานโคงเคงแอร์ไลน์นะครับ อันนี้ก็เรื่อยๆนะครับอยากให้ทุกคนได้มาหันบรรยากาศมากเลยนะครับว่า มันจะว่าสวยงามนะครับว่าเราลำบากกันแค่ไหนนะตอนนี้
ผมสามารถเอากล้องออกจากขาได้
ตอนนี้มันสามารถย้ายกล้องได้เลยนะครับก็คือวันนี้จะได้หันแค่นี้ไปก่อนนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่นุผีเอดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดเอ่อสวัสดีครอบครัวพาเย้อตัวนะครับผม
เนี่ยโห
อ่า
วันนี้ วันนี้มาหืม
อะไรฮะ
แต่คืนกินเหล้าเถื่อนว่าเหล้าแดง ไม่น่าเลยเธอ
แฮงแฮงหักเลย
โหสาบมากเลย และนี่คือไอ้นุนะครับวันนี้เฮาก็มาไอ้ไว้ใจเข้ามาครั้งแรกนะครับที่ไว้ได้มาตียบอมส่วนใหญ่แล้วทุกคนจะหันไอ้ไว้แต่จอมชิงหลิวหน้าดินโตสิเปเปอร์นะครับวันนี้ก็ครั้งแรกนะครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่นะครับไอ้นุขึ้นกับสามศูนย์ไอ้ไว้จะดีเลยกี่ตัวแล้วพี่วันนี้
อ่า ลำผมหนึ่งตัวละแต่ว่าแต่ว่าไม่ใช่ป่าผมนะไอ้
เฮ้ย
ปริมจอนเฮ้ยธรรมดาไปไอ้เนี่ยติดที่หนึ่งนะเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยตอนนี้ที่หนึ่งนะครับผมมีอยู่ตัวเดียวนะฮะตอนนี้ยังไม่มีใครรู้โมงนะเดี๋ยวไปซ้ำก่อน
วันนี้ขอไม่ได้ป่าไอ้พองเนยและผมก็อยู่กับพี่ชัดล่าบักขันครับผมอ่า
อ่าสวัสดีครับผมผมชัดล่าวคันนะครับฝากช่องผมด้วยนะ
เออโอ้นี่ไว้ใจครับว่ามันแบบผมชอบมากเลยอ่ะมันมันเป็นการเปิดโอกาสไว้ว่าเฮ้ยมาเจอพี่น้องยูทูบเบอร์ช่องตกปลาช่องตกปลาที่เราแบบชอบในการตกปลาเหมือนกันเลยอันนี้แต่เงี้ยวขี้กันไหมอ่ะ
เอาจริงๆอ่ะคือ
เงี้ยวขี้เหรอเงี้ยวขี้เหรอ
ตอนเย็นอ่ะมันมีโคโยตี้อันนี้แกเลยมาไง
ปะโถเอ้ย
ก็ว่าวันนี้ลางาน
เออ
เออเปิดเมาเมียมาตุย
ลงทุนเลย
โอ้
น่ะ
เนี่ย เดี๋ยวกูจะตัดออกอากาศให้หมดพวกนี้รอดูเลย โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าแต่ไอ้วายจะเข้ามาเดี๋ยวเย็นนี้นอกจากวันนี้ที่เราจะได้หันป่าและไอ้วายจะเข้ามาอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณาไปนะครับวันนี้ท่านจะได้หันความสนุกสนานในคลิปของช่องพาเย้อแน่นอนว่าแล้วเราไปลุยกันดีกว่าเฮ้
ใครจะพลาด โอ้โห
พาเยอร์
ขอให้มันหมาน
สาธุ
เฮ้ พาเย้อ
เขาลองสลับเรือกันดูสักสิบนาทีป่ะครับ
ไป
เพื่อจะมานะ
ไม่ใช่มันพี่จะได้รู้ว่าความพุ่งลิงมันเป็นยังไง
เรือคนอื่นนี่กล้าถูกนะครับแต่ของไอ้ไว้นี่กล้าแปลงที่สุดนะครับนั่นนี่พอนี่ให้ก่อน วันนี้ขอบคุณเรือจากพี่เอกเหยื่อจากพี่เอกนะและขอบคุณมอเตอร์ไกด์จากพี่เอกพี่ชายนะครับที่ได้หักหามาให้นะครับเดี๋ยวแล้วขอบคุณแบทจากน้องไกด์กันด้วยนะครับวันนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อดีกว่าครับดูหมาย ไป ไปให้ไปลุยกันต่อแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
ครับผมคือ เอาแนมอยู่ครับ
โอเคครับ
อ้าวขอบคุณนะบอมนะนะบอมตายกราบโลนกราบโลนนะ
โอ้ยไว้ไว้ลืมกอกแนมไปบนว่ะ
โอ้ เอาเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
ครับแม่ครับ เอาไว้ตัวนั่งนี่ก็ได้นะหัวเรือก็ได้
อ่าโอเค
พร้อมกันนะครับ
โอเคตอนนี้เขาลงเรือกันมาแล้วนะครับวันนี้ก็จะมีไอ้ไว้กันนะไอ้นะครับเขาเดี๋ยวเขาจะไปดูนะไอ้ขับเรือกันดีกว่านะครับตอนนี้ก็คือขึ้นมาภาคราชกรรมแล้วนะครับก็ใจเขาว่าต้องรอครับตีซุ่มมาได้นะถ้าตีซุ่มนี่เขาจะจะอิดนะครับก็เลยต้องถ้าชะโดจิ๊บที่ไหนเขาก็จะไปที่ฮั่นเนาะอ่าเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆเซาะหาทางออกกันไปก่อนนะครับอ่ะลุยกันดีกว่าไป
แล้ว ความรู้สึกปุ้งลิง
ผมสัญญาถ้าผมมีตังค์นะ
ผมจะซื้อเรือ
ผมจะซื้อเรือ
ปลากิน
ตุ๊บ มาแล้วไอ้ขจายก็จะเอาเหยื่อขึ้นแล้วขจาย ทุกคนครับไว้มีเรื่องจะบอกครับเรามาเจอมิตรภาพกลางน้ำครับ
ผมพยายามจะพายเรือเข้าไปเอ๊ะ ปุ้งลิง
แล้วตอนนี้มาก็อยู่กับนายเอบิ๊กบอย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 เย้ ผมครับ
ไว้ดกซีมากๆเลยครับ
เรือเขาจะไปไหนนะ ตอนนี้นายเอ เขาได้เหยื่อจากนายเอขอบคุณนายเอมากเลยนะครับนายเอเอาเหยื่อมาปั่นหนึ่งตัว
เอ๊
นี่ค่ายดีๆนะครับสามารถเข้าไปติดตามนะครับ Facebook ที่ขึ้นหน้านี่คืออยู่ได้เลยนะครับนายเอบิ๊กบอยนะครับขอบคุณมากครับผม
ตุ้งนิงตุ้งนิง
คุณนายเอครับ อ้าวมา ลุยกันต่อ
ลองกันเลยครับ
<laughs> ลองกันเลยครับผมลองกันใหม่เลยครับ
ตีเข้าโขงเลยครับ โอ้ยมาเก่งจังเลยตีไก่เลยอ่ะ ตบกราบโลนครับเนาะ
ตบ ตบ แต่มุ่นดีครับ ไอ้ไว้จะเข้ามาไอ้ไว้เจอน้ำใจของน้องตัวป่าครับ มันที่สุดเลยอ่ะ ยิ่งถ้าแบบเป็นผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่แบบ ผู้ใหญ่ในวงการนะครับคือแบบเป็นใจดีเขามากเลยครับซึ่งไอ้ไว้เป็นละอ่อนในนี่เลยนะครับ ไอ้ไว้กลายเป็นละอ่อนในนี่แล้วก็แบบ มีทีมนักตกปลาหลายๆคนครับที่เป็นแบบ พร้อมเสมอที่ช่วยเราสองคนนะครับคือวันนี้ไอ้ไว้บอกก่อนนะว่าเขาไม่ได้เอาอย่างมาสักอย่างเลยนะครับ เอามาแค่เบ็ดกับสายนะครับนอกนั้นเอาของเปิดหมดเลยนะครับอ่าแล้วก็ฝากเป็นคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับไอ้ไว้แล้วก็ไอ้ไอ้ช่องพาเย้อด้วยนะครับ ตีสู้มั้ยเนาะ หน้าภูเขา โอ้ย ท่ามกลางอ่างเก็บน้ำ เอาไว้ใจคำว่าเวิ้งว้างมาก แต่ยังดี ที่ว่ายังมีท่านผู้ชมมีน้านะ มีน้าไอซ์ มีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่คอยให้กำลังใจ อยู่บนบก ตอนนี้เขาตีกันมาพักใหญ่ๆครับ ป่ายังมาได้เลย เติมพลังกันก่อนครับ แล้ววันนี้เขาหวังว่า พาเยอะให้ได้เอาป่าไปเจ้าพ่อไอ้ แล้วทุกคนล่ะครับ ท้อหรือยัง ถ้าทุกคนยังไม่ท้อ ดูคลิปวิดีโอนี้จบๆแล้วคุณจะรู้ว่า คลิปนี้ มีสิ่งที่ฮ้องมากกว่าการตกปลาอยู่ในนี้อยู่ Love you love you ขอบคุณครับผมนี่ แค่แล้ว
พ่อไม่ต้องกลัวเนอะลูกพ่ออยู่กับผมผมจะดูแลให้ดีที่สุด
โอเคแล้วตอนนี้มาอยู่กับ เอ บี Fishing โอ้โห
สวัสดีครับผม สวัสดีที่ทำงานก่อน
เจ้าภาพสุดน่ารักเจ้าภาพสุดใจดีต้องพี่เอกคนนี้นี่เองนี่คือพี่เอก เอ บี Fishing ครับ
ครับสวัสดีครับผม
ช่วงบ่ายนี่เรามาลุยกับพี่เอกครับหลังจากที่ช่วงเช้าพวกเราเสี่ยงตายกับทีมงานปุ้งลิงแบนมาแล้ว <laughs> รอบบ่ายครับดูเรือก่อนดูเรือดูเรือให้ก่อนคอยไอ้ไว้อยู่แล้วนอกทุกคนพี่ครีนครับผมพี่ชายของผมครับอีกท่านหนึ่งครับที่มัด สายเฮือไว้นะครับแต่เจ้าตอนนี้เราเดินทางกันมาสี่คน บปุ้งลิงแล้วเนาะ
พวกนี้แหละมั่นใจ
สบายใจครับ
สบายใจ
ขอสบายใจครับ
จะดูดูตั้งคำกล้องละแต่เจ้านี่โอ้ยจะปวดหมด
โอเคแล้วตอนนี้เราไปกับพี่เอกนะครับเจ้าภาพสุดแสนใจดีครับแล้วขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้กับตัวนะครับ และตอนนี้เข้าในรอบของมาตอนครับ เอาไว้จะคำว่าการตกปลามันมาได้แค่ปลาอย่างเดียว ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับไอ้ไว้ และทีมช่องพาเย้อมาจนถึงตอนนี้กับตัวหวังว่าวันนี้เราคงจะได้หั่นปลาสักตัวก็ยังดีนะครับ เราไปลุยกันต่อดีกว่าครับผม
หลังจากที่หลังจากที่กินข้าวอิ่มนะครับก็อากบายก็ยังอยากยื้ออยู่นะครับ ก็เห็นเปิ้ลยื้อเขาก็อยากยื้อ เขาก็ ลงมานะครับผมวันนี้ก็ นี่ ใครมาหัวละอ่อนเนี่ยมาหัวมาขอขึ้นเรือตัว
สวัสดีครับ
เออไปลากอย่ายืม อันปั่นก็ปั่นปั่นสองตัวละ
เออ นั่นนั่นนั่นจริงนะมันบอกเอา
เออ ปกติรถขนาดแล้วมั้ง
ว้าว ที่ใจเป็นยัง สบาย หูตีหมดเลย
ฮะ
ไอ้เขาหูตีหมดเลย บ้านไอ้ไม่ได้ว่าอย่างไร ติดต่อครับ
เรืออีตึงบอกกลัวจะพุ่งลิงแต่
เอ้ยเจอกับครั้งแรกของผมเลยนะ
อย่าง
เชื่อปะ
ว่า
เนี่ยครั้งแรกของผมเลย
ตีชะโดครับ
จะดูอ่ะ
ครั้งแรกเลย ในชีวิตเลย ไอพ่อนกับไอ้แฮว
โอ้ยจะมาแม่นได้หรือเปล่า
อุ้ม
เขาตุ้มเลยนะ ของผมเขาแปลงเสียงเหมือนเจ้า แปลงเสียงตัวอีเลยนะ ดูอีกันเลยกันเนี่ย อากาศเป็นออนไปเลยอ่ะ
เนี่ย
อืม ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ไกด์เขาเสียนะครับเขากินขนมกันไปก่อนนะครับ
เอาเลยพี่ ผมมากินจุกินจริงครับ ก็ตอนนี้ก็คือปัญหาที่เกิดก็คือตอนนี้เอ่อไกด์ของเอกนะครับมอเตอร์ไกด์นะครับเสียก็เลยตอนนี้ไอ้ว่าก็ต้องมาตีตำบลนะครับเพราะว่าตอนนี้น่าไอเหนื่อยนะครับเนาะ เฮ้ยโอ้เนี่ย
กับเรือ กับเรือพุ่ง
จริงๆเขาอู้ว่าจริงๆจะเอาเรือปุ้งลิงปุ้งลิงเดี๋ยวจะเอาลงไปแล้วมันมันเหนื่อยนะครับมันเหนื่อยก็เลยไม่ได้ลงแล้วก็ก็เลยรอบนี้ก็เลยร้อยเอกครับจะไปกันตั้งกลางอยู่นะครับแต่ตอนนี้ก็คือร้อยเอกเขาก็จะมาตีตั้งข้างนี้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้มอเตอร์ไกด์พังเนาะเพราะว่าใจเครื่องมาได้นะครับเนาะ
ครับ
มันจะเป็นการรบกวนโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อดีกว่าครับ จานปลากันวันเนี่ย ตอนนี้ก็คือเราเปลี่ยนเรือ <laughs> ก็คือไอ้ไว้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านวันนี้ไอ้ไว้ ไอ้ไว้อ้วนไอ้ไว้แทบหมดหูจากไผ่เลยนะครับนอกจาก ไอ้เอกไอ้นุ อ่าแล้วก็น้องไกด์เขานะครับที่ที่เรามาเจอแล้วไอ้ชาติไอ้นี่นะครับบอกให้รู้จักเลยแต่ แต่มันแปลกมากมันแปลกตรงที่ไอ้ไว้ บอกหูจักไผ่แล้ว ทุกคนพร้อมจะช่วยเหลือกันทุกคนพร้อมจะทุกคนพร้อมจะแบ่งปันถ้าใครได้มาเหมือนไอ้ไว้วันนี้ทุกคนจะจะจะรู้สึกดีมากจะรู้สึกดีถึงขั้นที่แบบว่า มาที่แบบเป็นกำอุ้มบถูกครับไอ้ไว้จะคำม่วนมากเลยและเป็นครั้งแรกของไอ้ไว้นะครับที่วันนี้มีโอกาสมาตีชะโดและมาบนเรือนะครับไปพายเยอะมาได้มาเคยไปบนเรือเลยนะครับตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเรือของไอ้นกนะครับผมตอนนี้ไอ้นกก็ยืนอยู่ตั้งหน้านะครับผม แน่พี่นกสวัสดีแฟนๆช่องพาเยอหน่อยนะครับก็ ไอ้ไว้จะคำ ม่วนมากเลยอ่ะมันมากกว่าการตกปลาจริงๆนั่นคือการแบ่งปันคือการให้ โอเคอูน่าอูหลายครับเดี๋ยวไปว่าอูน่าอูน่าเพลงเวยเหมาะไปเขาไปตีเหยื่อปลอมกันดีกว่าครับโคตรมาก ร้องได้แล้ว
โอ้ยิ้มกันตาไปหน่อยไอ้ไว้
โอ้สุแม่นะครับเอก
เดี๋ยวกล้องเดี๋ยวกล้องนี่
เจอกันไหมนะสวัสดีครับ
ไว้ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝากชื่อฝากเสียงฝากนามนะครับเนาะพ่อจ๋าแม่จ๋านะครับ อ่า ไอเอก
ดีแล้วเอาขึ้นมา
โอ้โห
นี่มีอะไรละ
ฉันตีเหยื่อปลอมมาตั้งแต่เช้า ปลาไม่เอา ทำไมล่ะจ้าคุณพ่อ เหยื่อปลอมอันนี้เป็นของไอ้เอกนั่นหนอ มันไม่เอาละพ่อเหยื่อปลอมของฉันมันแก่น ฉันตีเหยื่อปลอมมาตั้งนานนม ไม่เคยได้ชม ปลาชะโดเลยนี่ ตีแล้วฟูหาย โถปลาหมูนี่ มันเราไม่กินเลยนี่ จะให้ฉันทำยังไง ปลาลิมจอดมันละก็ยังไม่กิน ยิ่งชะโดจริงๆมันละไม่กินเลยจ้า โอ้ยสมัย จะบอกนั้นนะ มันละไม่กินเลยจ้า ถ้าจะเป็นตาเหยื่อเอบี ฉันตีเหยื่อปลอมมาตั้งแต่เช้า โธ่น้องเยา มันละไม่กินเลยนี่ รอก่อนนะจ๊ะ รอก่อนคนดี จะหาปลาชะโดวันนี้ มาให้เธอจดข้าวแรง ฝากกันไว้กับตัวกันเล่ากันครับกับผลงานเพลงดีๆที่มีชื่อว่าตีเหยื่อปลอมมาตั้งแต่เช้าปลาชะโดไม่จดเพราะมันแกนเหยื่อปลอม เอ บี กับอัลบั้มไอ้หนุ่มเรือปุ้งลิงผลงานเพลงดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน
มันตีอยู่ทีเดียวนะที่ก็ตุ้มก็ตุ้ม
ลงพบอย่าง
ที่ไหนพี่ที่ไหนที่ไหน
โอ้มุมในสุดอะเข้าไปใน
มันได้อย่างผี
เอาใบพัดนะเอ๋
โอ้ยไอ้บอยตัวก็มี
เออ
เออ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 
มันต้องเสียใจ หมอกิน
เออเออ
กินยากระตึงหายโรคนี้ไม่ได้มันอยู่ได้แล้วเข้าใจก่อน
เออ
ไม่ต้องไปให้ไม่ต้องไปเสียใจไอ้เอก
เออเออ
ไอ้เอกมาปลอบใจน้องพี่อะ มันต้องเสียใจโรคนี้นะ
เอาพี่มันจะคนที่ตาย
โรคนี้มันรักษาได้กินยาต้านเอาเนอะเจ้าผม
พี่พี่ผมเมื่อยไปได้
อ๋อก็นึกว่าอันนั้น
ไม่ใช่
อ๋อ มันนั่งให้อึก
มอเตอร์มอเตอร์การเขาชาติเจ้าเต็มเบยแล้วก็เมินมานะครับเนาะ
ของนุแบตนุเสื่อม แม่งหมดเลยรางวัลปลอบใจ
ไอ้ไว้เอาแล้วไว้น้ำตรงเลย นี่เราจะจอกจะแจกไอ้หมูแต่ไม่ได้ป๋อง
ถ้าได้
เย้ วู้
ยักษ์คู่
ทีมงานเดอะปาล์ม
เอ้าพี่เอกไม่ปราบนะ
โอ้ย
ว่าพี่เอกไม่ปราบนะพี่เอกขนาดจำแรมจำแรมยังได้หนึ่งตัว
ตอนนี้ก็มาถึงเวลาแมลงแล้วนะครับก็ใกล้ ใกล้เวลาเลิกแข่งขันแล้วนะครับก็ไอ้ไว้ไปได้เลย แต่มีคนคนหนึ่งมาบอกไอ้ไว้บอกว่า พี่ อย่าไปเครียดกับเรื่องป๋า พี่นุ พี่นุ เอช ไอ วี พี่ไม่ต้องกลัวโรคนี่แน่ผมบอกว่ามันรักษาได้ กินยาต้านอย่างรักษาได้ละต้องไม่กลัว
อืมอืมอืม
แล้ววันนี้มาขอบคุณมิตรภาพกันก่อนดีกว่านะครับวันนี้ไอ้ไว้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนครับที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้กันตัวนะครับวันนี้ป่ามาได้ไอ้นู่บอกว่าแบบเป็นอย่างแต่สิ่งที่ได้คือมิตรภาพจริงครับ มิตรภาพที่เราได้วันนี้ไอ้ไว้ใจเข้ามาไอ้ไว้อิ่มไอ้ไว้อิ่มกับมิตรภาพไอ้ไว้อิ่มกับ การต้อนรับวันนี้ไอ้ไว้ขอบคุณพี่เอกก่อนครับก่อนนะครับผม ขอบคุณพี่เอกนะครับขอบคุณไอ้นุแหมคนหนึ่งกับตัวนะครับที่เคยชวนไอ้ไว้มาตีอย่าปลอมหลายเตื้อแล้วและไอ้ไว้บ่เคยมาวันนี้ก็ลองเปิดใจมานะครับ สิ่งไหนที่เฮาบ่เคยเนี่ยเฮาอย่าเพิ่งบอกว่าบ่ดีเด้อสิ่งไหนที่เฮายังบ่เคยเนี่ยเฮาอย่าเพิ่งบอกว่าเฮาบ่ชอบเด้อ ถ้าเฮายังไม่ได้สัมผัสเฮายังไม่ได้จับกับมันจริงๆเหมือนที่
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้จะอันนี้จะไหม
อีป้อไอ้ไว้เคยสอน ม่วนตาใดเฮืออยู่ตันหัน ไผฮักเฮาเฮือฮักเปิ้น และสิ่งที่สำคัญเงียมาใจยังกินมาดังสับและท่านผู้ชมล่ะครับ ออกมาเงียเหมือนหมู่เฮาหรือยัง วันนี้ไอ้ไว้โอ้โหกกตึงกกมารุงตุงสีครับ
ผมไอ้นุตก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 ติ๊กติ๊ก
ผมเอบีบล็อกก๊อกแก๊กบล็อกต๊อกแต๊ก
<laughs> ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมีโคอยู่นะ
เฮ้ยเออตอนเย็นมีบันเทิงนะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าอยากดูความบันเทิงอ่ะต้องไปดูช่อง เอ บี Fishing
โอเค
แล้วก็ช่อง พี ไอ ดี ไปดูช่องไอ้ไว้เอาลงมาได้เมียสวกสวัสดีครับผมไปแล้วมาตั้งแต่แล้วสวัสดีครับ
ฮะปิดละ